ค่ะสวัสดีค่ะ กำลังสิพา ไปเที่ยวภูค้อไปเบิ่งทะเลหมอก ย่างมาเด้นี่
แต่วันนี้อยู่ที่ภู
ตอนนี้พูด
ค้อ อำเภอ
อ่า
นาแหว
เอา
จังหวัด เลยซะแล้วเลยซะแล้วหาแล้ว
เอาภาคด้วยเจ้าข่อยภาคว่าไว้
เลยหาแล้ว
อยู่เลยหาแนว
ผู้ภาคกะที่อากาศเศร้าจักหน่อย
มีการเศร้า อันนี้ ทีมงานเขา พูนส่งเหลืองๆหุ่น ย่างน้ำหนาทีรี่ทีรี่ ออกจากทัศนีรีสอร์ท มาประมาณสองกิโลค่ะ เพิ่นบอกว่าใส่เวลาสามสิบนาที แต่ว่ากบเฮานี่จักสิเท่าไหร่ มีทีมหนึ่งขี่รถน้ำกลนมาบ่รู้สิเป็นผู้ใด อ่ารถก็ขึ้นได้ค่ะรถก็ขึ้นได้ค่ะ อ่ารถมาเฮาก็มีหมองลี่หมองลบ เป็นไงคะนั่งรถหวาดเสียวไหม เออ ขาลงเดินนะเพราะว่าขามานั่งแล้ว ขาลงให้พวกพี่ขึ้นรถ
เอาลูกมานั่ง ลูกมานั่งสองคน
<laughs> โอ้ พอย่างไหวอยู่ค่ะบ่ยากเกินไป ก็ เสพความสุขระหว่างทางค่ะ อากาศเย็นสบาย ท้องฟ้าสวยงาม อ่ะไปต่อไปต่ออีกนิดนึง มันก็สิมีจุดให้เฮาแวะชมเป็นระยะแบบนี้ล่ะค่ะ คันขี่รถเพิ่นก็จวดไปโลดบ่ได้เสพสุขระหว่างทาง แนะนำให้ย่างเลยค่ะจากทัศนีรีสอร์ทบ่ลำบากปานใด ระหว่างย่างกะระหว่างทางก็สิมีสวน กล้วยสวนบักแก้วมังกรสวนบักนัดเป็นระยะ งามงามงามค่ะ อันนี้คืออีกประมาณจัก สามร้อยเมตรถึง จุดสูงสุดที่เฮาไปชมทะเลหมอกค่ะ อันนี้เศร้าเมื่อยระหว่างทาง นี่พระจันทร์ในมือนี้นะคะ เป็นขังแรม โอ้งาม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  ตอนเช้าๆก็สิมีเสียงนกกระเว้าฮ้องหาคู่ค่ะ ไปต่อค่ะคือสิแม่นหม่องสูงๆที่เฮาเห็นพุ่นละ นะคะ ตอนนี้ทีมงานกำลังคิดว่าสิไปต่อบ่
พอแค่นี้
หรือพอแค่นี้เพราะว่าดูจุดนี้
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อันนี้ก็สวยแล้ว
มีการวิเคราะห์ว่า ดูจงจุดนี้ก็สวยพอแล้ว
ใช่
สวยพอแล้วว่าสันเพิ่นว่า
สวยมากแล้ว
เฮาสิไปต่ออีกบ่ว่าสันเพิ่นว่าพูดทางสิเฮาไปต่อพุ่นน่ะ แต่ว่าไหนๆก็มาแล้ว
แต่เราควรไปค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วไปซะเนาะ
จะราวมา
อ่ะไป จะไปต่อหรือพอสำนี้ โอ้ยเสียงนกกะเว้า
เดินไปเรื่อยนี่ต้นเป้าใหญ่
สรุปแล้วย่างดีกว่าเนาะถ้าขี่รถเฮาบ่เห็นในหม่องนี้ เดินดีกว่า เดินดีกว่า ถึงจะถึงช้ากว่ารถ
ใช่ ยอดค่ะ เอ้า
อ่ะไปต่อเนาะจุดเป้าหมายเราที่มองไปอ่ะ เห็นรถกระบะ ก็ชายชรากางเกงเหลืองอ่ะ อ่ะไปต่อไปต่อ
สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
นี่เราตะกี้เราพักเอาแรงเพื่อที่จะ
ไม่เราไม่ได้พักเอาแรงเราฟิตอยู่
บืน <laughs> อ๋อเราฟิตอยู่เราหยุดถ่ายภาพ
แต่ว่า แต่ว่าเพื่อความได้
เพราะว่าเราหยุด ที่จะเก็บภาพความทรงจำ ความประทับใจ ระหว่างทาง ลุงสิพาไปทางลัดติ อ่ะอ่ะโอเคโอเคคุณน่ะลุงพาไปทางลัดแล้วคนพบทางลัดละไปไปไป เป้าหมายเรานู่น มาถึงจุดไฮไลท์แล้วลุงว่าคุณน่ะไฮไลท์
มามามาเอาคนละลูกละลูก
เป็นยังคือเอิ้นไฮไลท์ลุง
โอ้ย เป็นบ่ดกก็ยังนี่
เออเออ
อยู่บ้านเขาออกยอดเดียวเขารอ
คิดบ้างว่าต้นแก่แบบนี้เนาะยังออกเนาะ เออต้นแก่แบบนี้ยังออกไหม มาถ่ายรูปนะ
เออ
มาถ่ายลุงเลยมาถ่ายลุง
เออมองนี่ก็อีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งไฮไลท์ไฮไลท์ บ่ธรรมดา
อ่ะแม่มาละก่อนไงอ่ะ เอาแล้ว
เป็นไดอาจารย์ มองนี่
สุดยอด
สุดยอด
ได้คำเดียวว่า
สุดยอดพูดยาวไม่ได้มันเหนื่อย ไปอีกไปอีกขนาดข้างล่างก็งามซ้ำนี่ไปเบิ่งดูข้างเทิงมันสิงามซ้ำใด ปะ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  ไปต่อ พูนอีกหมองหนึ่งจุดกลางเต็นท์เพิ่น จุดกลางเต็นท์ ทริปนี้มีหมอแผนไทยมานำค่ะเพิ่นกำลังหาสมุนไพรมีอย่างแน่มีอย่างแน่
แดง
ใส่ใส่
นี่ดอกคำแดง
อันม่วงๆนะบอกค่ะ
ใช่แล้ว
อื อืมอีกโดนไปได้น้อสิเป็นหมากนี่
อีกระยะหนึ่ง
หน้าแล้ง มีดอกตำแยและมีไหนมีเครือตดหมาไหมตรงนี้เนี่ย
ดง
ไหนเครือตดหมามีไหมแถวนี้
เจ้าต้นหมาก็มี
เครือตดหมาก็มีใส่เครือตดหมา
นั่นไงนั่น
อ๋อ อันนั้นตดหมา
ต้นต้นต้น
เครือตดหมาไม่มีมีแต่ตดหมาจริงๆ
นี่ต้นดอกตำแย
เหรอ
นี่ไม่ดอกตำแยถ่ายรูปเลย
อ่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ยงาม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 
โอ้ยเหม็นตด
ตดตดตดยังงั้น
ตดหมา งาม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  มาถึงจุด ชมวิวของ ภูค้อแล้วค่ะทะเลหมอก มาถึงเวลานี้กำลังดีเนาะ เห็น พระอาทิตย์กำลังโผล่ จริงๆทางนั้นถ้าใครมีแรงก็น่าจะขึ้นไปอย่างนี้อิ๋วพี่ว่าเนี่ย น่าจะลงตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นอ้อมไปเนี่ย มันต้องอ้อมนิดนึง ถ้าใครมีแรงก็ไปแหม อ่านี่ จุดชมวิว จุดชมวิว ภูค้อนาแห้วก่อ ภูค้อนาแห้วก่อ บ่หักเนาะบ่หักเนาะ
ไปตรงนู้นไหม อ๋อขึ้นขึ้นบงนี้ก้อนหรือจะไปบงพุ่นก้อน
ค่ะนี่ก็เป็น จุดชมวิวของ ภูค้อ ทะเลหมอก ฟากทั้งพูนที่มองเห็นค่ะ นั่นเป็น ภูใหญ่ที่เราจะไป กางเต็นท์คืนนี้ มื้อนี้เป็น อันนี้ย่างขึ้นมาค่ะ ย่างขึ้นมาห่างจากทัศนีรีสอร์ทสองกิโล สบายสบายค่ะย่างประมาณสามสิบนาที ถึง เพิ่นก็เฮ็ดจุดกางเต็นท์ไว้เยอะแยะนะคะ หน้าหนาว มากางเต็นท์กัน คุณนะอีกมุมหนึ่งถึงเทิง ผู้หน่วยนั่นก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะทางย่างขึ้นมีทางลัดขึ้นเพิ่นเก็บยี่สิบบาท ขึ้นไปชมแล้วมีจุดกางเต็นท์คือกัน ท่านใดมีโอกาสก็เชิญเด้อค่ะเด้อมาง่ายมาสะดวก แวะเข้าข้างโรงพยาบาลนาแห้วก็จะเจอทัศนีรีสอร์ทนะคะ เจ้าของเพิ่นใจดีค่ะเป็นคนพื้นที่ เพิ่นมีรถบริการขึ้น ถ้าผู้ใดบ่ใช้บริการรถก็ ย่างมาเช้าๆออกจากตีห้าครึ่งมาถึงนี่ก็พอดีค่ะ พอดีกับชมความงามของทะเลหมอก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ค่ะ จุดที่ รถจอดคือจุดที่ กางเต็นท์ อีกตรง ที่หนึ่งเป็นที่เป็นที่แรกที่เพิ่นมีลุงเพิ่นเฝ้า ส่วนจุดที่กำลังสิขึ้นไปเนี่ย ห่างจากนี่ประมาณจัก สองร้อยเมตรนี่แหละ แต่ว่าสั้นค่ะสั้นสั้น สั้น แต่ว่าคันเฮาขึ้นไปฮอดพุ่น คือสิงามคักอยู่ดอกพุ่นนะเขาเจ้ามีหม่องให้ถ่ายรูปถ่ายหยัง เป็นตางามเพิ่นเก็บยี่สิบบาทค่ะ ขึ้นมาถ่ายรูปส่วนมากางเต็นท์ เพิ่นคิด คู่ละร้อยนี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะคะ มีโอกาสก็แวะมาเด้อค่ะ งามงามงามค่ะ งาม เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปเบิ่งทะเลหมอกอยู่ฟากพุ่น ฟากทั้งพระอาทิตย์ขึ้นพุ่นล่ะ
สวยอยู่นะเนี่ยแต่ว่า
มามามายูทูบเบอร์มา
อืม
อาบแม่แม่
เอาวิวนี่ก่อนวิวนี่ก่อนโดยงามหลาย ค่ะนี่ก็เป็นจุดสูงสุดของภูค้อเพิ่นติดว่าภูค้อหนึ่งแสดง
ขอหนึ่ง
แสดงว่าข้างล่าง ที่เฮามาบางหันเอิ้นภูค้อสองบ่นี่ฮะ
เขาไม่ได้เห็นป้ายแต่ว่าเขาขี่ไปหาตำรวจมาเห็นป้ายก่อน
แต่หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองก็บ่ไกลกันค่ะ ถ้ามาถึงจุดข้างล่างแล้ว ก็พากันขึ้นมาเด้อจุดนี้ถ้าบ่มาแล้วเสียดายแย่เลยนะคะ งามงาม
สวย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 หมอกสวยมาก
งามหลายค่ะ ห่างกันสักประมาณสองร้อยเมตรเนาะแต่มันขึ้นเนินตรงนี้สวยมาก
หมอกสวยมากหมอกสวยมาก หมอกสวยมากจริง
นั่งดูดู
ค่ะ
ว้า
มีนกบินเป็นฝูง
ว เออมีนกรอดูแสงตอนเนี้ย ตอนพระอาทิตย์มันสาดมากับหมอกอะ
นกบินเป็นฝูง
รอลุ้นแสงตรงนี้ชอบมากเลย
ๆอ่า
โหยหามากเลยเนี่ย
ค่ะ
ทะเลหมอกแรกของปี
เดี๋ยวจากนี้เฮาสิพากันย่างลงไปอีกแม่นบ่นี่
ของพี่
หรือสิขี่รถ
สไลเดอร์รถไฟเดินได้ค่ะไม่มี
เราเราได้แต่ถลายลง
ถลายลงเนาะ
ปัญหา
อ่าถลายลง
ถลายลงเดินได
เราดูส้ภาพแล้วเราเดินได้สบาย
ค่ะ เดินได้แล้วเรา
เอาแล้วปางอุ๋งอยู่ตรงไหน
แล้วเราก็จะขึ้นรถจากเทศนีรีสอร์ทไปดูปางอุ๋งสักครู่ปางอุ๋งคาดว่าจะอยู่ในหลุบนี้แหละ
ไปตาม
หลุบใดหลุบหนึ่งของ ของทะเลหมอกตรงนี้แหละ
เรารอลุ้นพระอาทิตย์ให้
ให้เต็มดวงก่อนใช่ไหม
ว่ามันจะเต็มไหม
บ่น่าเต็มเพราะว่าเมฆหลายนะคะ สายมานิดนึงนะคะพระอาทิตย์เริ่ม ส่องแสง นกก็ออกจากรังค่ะอุ้ยหลายหลายหลายนกบิน สวดสวดอยู่ค่ะ นกหลายนกหลาย ชมนก ชมไม้เสียงนก อันนี้ก็ยังอยู่เทิงภูค้อเด้อค่ะ นกหลายคักนกหลายคัก บินแตกสวดสวดอยู่ ได้เวลาออกไปหากิน